นะ เอามีดเลยครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพามาเที่ยวฟาร์มผลิตพืชสวนประดับของเมืองไทยกัน นี้เราอยู่ที่ฟาร์มแล้ว เริ่มทำงานกันดีกว่าครับ วันนี้ผมต้องเตรียมออเดอร์ให้ครบ ต้องใช้ต้นลดาวัลย์ต้นใหญ่หลายต้นไปส่งที่หมู่บ้านลดาวัลย์ และพาเพื่อนไปชมฟาร์มผลิตพืชกัน วันนี้มีงานเปลี่ยนกระถางต้นไม้ แต่ขอหนีงานพาเพื่อนไปเที่ยวฟาร์มกันก่อนดีกว่าครับ ในฟาร์มแห่งนี้มีพันธุ์ไม้อะไรบ้าง ผมพาไปทัวร์ดีกว่าครับ
อันนี้ก็จะมีสนเลื้อยสีทองครับ แล้วก็มีสนออสเตรเลีย โซนนี้ก็จะเป็นโซนของดอกมาร์กาเร็ตแคะ ก็จะมีมาร์กาเร็ตแคะสีม่วง สีชมพู สีขาวนะครับ มีม่วงพันดอกซ้อนครับผม ม่วงพันดอกลาก็มี นี่ก็เป็นโซนของต้นสน เป็นไม้ตระกูลสน ก็จะมีสนบลูไอซ์ครับผม เป็นสนบลูไอซ์ มีสนบลูไอซ์ไซส์ใหญ่จำหน่ายด้วยนะ อันนี้ก็เป็นสนบลูไอซ์ โซนนี้ก็เป็นโซนของต้นเหลืองชัชวาลครับผม ไซส์สูง สูงประมาณเมตร 80ครับ ก็จะมีดอกสะพรั่ง โซนนี้เป็นโซนของต้นหงฟู่ หงฟู่รุ่นนี้ยังขายไม่ได้ เพราะว่าเพิ่งถ่ายจากกระถาง 11 นิ้วมาถ่ายให้เป็นกระถางใหญ่
โปรดติดตาม EP ต่อไปว่าผมจะพาไปดูอะไรกันต่อครับ